ค่ะ จริง ๆ ก็ จริง ๆ หลายเหตุการณ์ก็ได้เกิดขึ้นกับนักดนตรี แล้วก็นัก ไม่ใช่แค่นักร้องอย่างเดียว ก็มีนักดนตรีด้วย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีที่แบบเป็นศิลปินเล่น หรือว่าเป็นนักดนตรีกลางคืน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเห็นบ่อย ๆ ว่าเขาจะเจอกับ เอ่อ บรรยากาศที่มันไม่น่ารื่นรมย์ อะไรแบบนี้
อา
แล้วก็หนูเองก็มี มี มีเจอมาบ้างค่ะ แต่ว่า เอ่อ ล่าสุดก็มี มี มีการแบบว่าปาสิ่งของขึ้นเวที
โยนเสื้อใส่
ใช่ค่ะแล้วก็
อือฮึ
ก็จริง ๆ จริง ๆ จริง ๆ เราก็เจอ เจอกับสภาวะแบบนี้มาแทบจะ โอ้โฮ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่อาจจะเจอสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยใน ในแต่ละงานค่ะ
อะฮะ
ก็ ก็เลยรู้สึกว่า เอ่อ น่าจะไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่ต้องพบเจอกับเหตุการณ์นี้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ เอ่อ อยากให้ผู้ที่รับชมดนตรีก็เรียกได้ว่าให้เกียรติกับนักดนตรี แล้วก็ เอ่อ ให้เกียรติกับทุก ๆ อาชีพประมาณนั้นค่ะ
อย่างล่าอย่างล่าสุดก็มีแฟนคลับเข้ามาเมนต์ว่า เฮ้ย แบบโดนโยนเสื้อใส่แล้วพูดว่ารำคาญใส่เราอีกใช่ไหม เหตุการณ์
จริง จริง ๆ ก็ จริง ๆ ก็มีการตะโกนเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าไม่ ไม่ ไม่ได้ทราบว่าตะโกนอะไรขนาด ขนาดไหน เพราะว่าจริง ๆ ก็เหมือนมีการใส่ Ear monitor อยู่ค่ะ แล้วก็เสียงก็จะดังมาก ๆ จะไม่ได้ยินขนาดนั้น แต่ว่าก็ทราบว่าแบบแอบดูเป็นเรื่องเป็นราวนิดหนึ่งค่ะแล้วก็หนูเองก็ต้องโฟกัสโชว์ที่
อา
ที่อยู่บนเวที แต่ว่าระหว่างที่โชว์หลังจากนั้นน่ะ มันก็จะคิดอยู่เรื่องเดียวว่า เฮ้ย แบบทำไมถึงเกิดอันนี้ขึ้น แล้วถ้าเกิดว่าสิ่งของที่โยนมามัน มันอาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่เสื้อ อะไรอย่างเงี้ย คือหลังจากนั้นก็มีการโยนแก้วเกิดขึ้นด้วยค่ะ ก็ ก็เลยไม่รู้ว่าความปลอดภัยตอนนี้มันเป็นยังไง แล้วอยากรู้ว่าทำไมถึงโยน อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็ไม่อยากพาดพิงถึง ถึงร้านใด ๆหรือว่าบุคคลที่
สถานที่อะไร
สาม หรืออะไรก็ตาม ก็เลยรู้สึกว่า เอ่อ นักดนตรีเนี่ยปกติในประเทศไทยค่อนข้างมีพื้นที่
อือฮึ
จำกัดอยู่แล้วใน ในเรื่องการแสดงศักยภาพ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีหรือศิลปะหรือใด ๆ ก็ตาม ก็รู้สึกว่าในประเทศไทยไม่ได้มีพื้นที่ให้แสดงขนาดนั้นค่ะ นอกจากคุณจะเป็นศิลปิน
อะฮะ
หรือว่าขนาดศิลปินก็ยังต้อง ก็ยังต้องเล่นในตามสถานบันเทิง สถานกลางคืน ผับบาร์อยู่ดี ซึ่งสิ่งเนี้ยมันเป็นอาชีพของนักดนตรีที่เขาดำรงชีวิตอยู่ ส่วนใหญ่ถ้าเราทำเพลงมาสุดท้ายถ้าเราจะออกทัวร์คอนเสิร์ต การทัวร์ในประเทศไทยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นการทัวร์ที่เล่นตามผับบาร์อยู่ดี
อาใช่
ซึ่งตามผับบาร์เนี่ยบางทีจิตใจของนักดนตรีไปเนี่ยเราไปด้วยความมุ่งหวังว่าเราจะเล่นสิ่งดีๆ
มอบความสุข
แล้วก็มอบความสุขให้กับคนดู เพราะว่าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราเล่นมาในวันนี้เรา เราภูมิใจกับมันที่จะนำเสนอให้เขาได้เสพมากๆ แต่ว่าเนื่องด้วยการเล่นในผับบาร์มันก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้แหละที่จะมี เอ่อ กลุ่มคนที่ไม่มีสติอยู่แล้ว เพราะว่าเขาก็ไปดื่มกันอะไรเงี้ย
อา ๆเข้าใจ
ซึ่งนั่นแหละในการดื่มไม่มีสติหรือใดๆก็ตาม ก็เป็นเรื่องปกติในผับบาร์ แต่ว่าการให้เกียรติคนอื่นก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกันใช่
อืม
เพราะว่าทุกครั้งเวลาเราแต่ละคนเนี่ยเชื่อว่าไม่ใช่แค่ศิลปินเอง แม้ว่ากระทั่งนักดนตรีกลางคืน หรือว่าพี่ๆที่เขาเล่นตามร้านเหล้ากลางคืนอะ เขาก็ เขาก็เตรียมเพลงอะไรก็ตามเพื่อมาให้คนฟัง แล้วก็เพลงหลายๆเพลงที่เขาเล่นเนี่ย เขาก็เลือกตามใจของว่าคนฟังอยากฟังอะไร คือทุกอย่างเนี่ยเขาค่อนข้างแบบว่าโลกหมุนตามผู้ฟังมากๆเลย เพราะฉะนั้น ก็เลยรู้สึกว่ามันสมควรแล้วจริง ๆ หรือเปล่าที่นักดนตรีเนี่ยหรืออาชีพอื่นๆเนี่ยที่จะต้องเจอความเสี่ยงในระหว่างที่ทำอาชีพของตัวเองอยู่
เล่น
ซึ่งซึ่งคิดว่าหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่ได้เคยพูดในเรื่องนี้ขนาดนั้นค่ะ แล้วก็หลังๆก็เห็นมีข่าวพี่ๆศิลปินหรือพี่ๆนักดนตรีใช่ถูกทำร้ายหรือว่า
โดนทำร้ายเนาะ
หรือว่าเกิดอะไรที่มันเป็นบริบทแปลกๆในเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ก็เลยการ์ดสิบคนเลยเหรอคะการ์ดแปดคนเลยวันนี้
อย่างแคปชั่น
เหรอคะ
ใช่บอกว่าแบบเขาแบบเพิ่มความปลอดภัยให้ที่อะไร
ปลอดภัย
อ๋อเหรอคะจริงๆจริงๆหนูอะไม่ได้ต้องการให้หนูขนาดนั้นค่ะแต่ว่าคือจริงๆหนูไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าหนูต้องมาโทษที่ใดที่หนึ่งหรือบุคคลที่สามเพื่อเพื่อให้เพื่อให้ร้านหรืออะไรใดๆพัฒนาแต่ว่าหนูรู้สึกว่าถ้ามีใครสักคนได้ออกมาพูดแล้วทำให้สิ่งเนี้ยมันมันพัฒนาขึ้นไปได้ในด้านที่ดีขึ้นหนูก็จะรู้สึกดีมากๆเพราะว่าในวงการดนตรีมันก็ไม่ใช่แค่โบคนเดียว
เงี้ย อืม อืม
คือโบเองอาจจะเจอไม่เท่าพี่ๆคนอื่นๆที่เขาต้องเล่นดนตรีทุกคืนด้วยซ้ำคือตัวโบโบก็เล่นเกือบทุกคืนเหมือนกันแต่ว่าพี่ๆคนอื่นๆที่ที่เขาไม่ได้มีคนมาคอยดูแลไม่ได้มีไม่ได้มีพี่การ์ดหรือไม่ได้มีแบบเอ่อ เอ อาร์ หรืออะไรผู้จัดการของวงอ่ะเขาอาจจะโดนหนักกว่านี้ด้วยซ้ำโบก็เลยคิดว่าความปลอดภัยก็เป็นส่วนหลักความมีสติก็เป็นส่วนหลักเหมือนกันแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือการให้เกียรติอาชีพอื่นๆไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีหรือหรืออะไรก็ตามอะค่ะแต่ว่าที่ออกมาพูดในวันนี้ก็เหมือนออกมาพูดในฐานะนักดนตรีคนหนึ่งเหมือนกันว่าเอ่อแบบอยากจะร้องขอจริงๆว่าถ้าถ้าเป็นไปได้หรือว่าเอ่อไม่เกินความเป็นมนุษย์จนเกินไปก็อยากให้มีสติในการในการเสพดนตรีก็ถ้าไปด้วยเจตนารมณ์ที่พร้อมที่จะไปฟังดนตรีหรือว่าคืออาจจะคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เป็นมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวอยู่แล้วเราก็ไม่ว่ากันแต่ว่าการกระทำบางอย่างที่มนุษย์เราโตมาแล้วเราเรารู้ว่าสิ่งนั้นควรเป็นสิ่งที่ควรหรือไม่ควรทำกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันน่ะค่ะก็สิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณานิดหนึ่งค่ะแล้วก็ถ้าถ้าจะมีพื้นที่ให้นักดนตรีใดๆหรือว่ามีการแสดงอะไรใดๆเพิ่มเติมสำหรับให้เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ให้คนดนตรีเพิ่มเติมสิ่งนั้นก็คงจะดีมากถ้ามีการแบบพิจารณากับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
หนูกลัวเสียโฉมไหมคะเท่าที่พี่ฟังมันน่ากลัวเหมือนกัน
ทั้งแก้วทั้งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แบบแบบหน้าเราผู้หญิง
จริงๆหนูหนูหนูไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยค่ะไม่ไม่คือจริงๆหนูที่หนูมาพูดที่หนูมาพูดในเอ่อ social หรือมาพูดตอนเนี้ยค่ะจริงๆหนูแค่รู้สึกว่าหนูไม่ได้หนูไม่ได้สนขนาดนั้นว่าตัวเองต้องเจออะไรค่ะเพราะว่าเพราะว่าเรารู้สึกว่านี่ขนาดเรามีคนที่ดูแลเราอยู่แล้วคนดูแลของเราก็ก็ยังถูกไม่ให้เกียรติเช่นกันมันเป็นการแบบว่าไม่ให้เกียรติในอาชีพทั้งนั้นเลยจากความไร้สติหนูก็เลยรู้สึกว่านักดนตรีคนอื่นๆในประเทศนี้ก็น่าจะต้องพบเจอกับเรื่องนี้
จะจะเจ็บ
มามากมายเหมือนกัน อาจจะไม่ใช่แค่หนูคนเดียว แล้วก็บางอย่างเนี่ยค่ะ เวลาเราเล่นสดหรือเล่นกลางคืนน่ะ มันก็เป็นเรื่องที่มันมีเกี่ยวกับเรื่องสัญญาอยู่ หรือว่าสัญญาอะไรต่างๆที่ระบุไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็รู้สึกอยากรณรงค์ให้แบบศิลปินมีการทำสัญญาที่เกี่ยวกับเรื่องประเภท
ความ
เรื่องความ
นี้เกิด
ปลอดภัย
ปลอดภัย
ขึ้น ใช่ แล้วก็ต่อให้ ต่อให้ เอ่อ มันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้น ก็อาจจะมีมาตรการต่างๆในการจัดการค่ะ
อืม
นั่นแหละประมาณนั้น
ตัวน้องต้องมีมาตรการเพิ่มเติมไหมคะกับการรับงาน อย่างเงี้ย เวลาตาม
การ์ดเกิดหรือแบบใส่
คอนเสิร์ต อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริง
ชุดป้องกัน
จริง จริงๆ หนูไม่ หนูไม่ ไม่ ไม่รู้เท่าไหร่ แต่ว่าหนูรู้สึกว่า หนูไม่ได้อยากให้มันเป็นกับหนูอะ หนูไม่ได้รู้สึกว่าฉันอยากได้การ์ดเพิ่ม แปดสิบ
อ่า
คนก็คือไม่ใช่ แต่หนูรู้สึกว่ามัน
โหเปลี่ยนระบบ
อยากให้เป็นมาตรฐานมากขึ้นค่ะ ซึ่งหนูไม่รู้ว่าเสียงหนูอะมันจะทำให้สิ่งนี้ดีขึ้น หรือว่าทำให้กลุ่มคนมีสติขึ้น หรือ หรือรับรู้อะไรใดมากขึ้นบ้างไหม แต่ว่าแค่ขอให้ได้พูดแล้ว เอ่อ มีพี่น้องนักดนตรีที่รู้สึกหรือได้พบเจอกับสิ่งนี้เหมือนกันนะคะ หนูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่โอเค จริงๆ หนูคิดว่าการมาพูดหรือการเปิด เปิดประเด็นนี้ขึ้นมา หนูคิดว่าทางค่ายก็คงตกใจ เพราะว่าหนูก็ไม่ได้ปรึกษาทางค่ายก่อนค่ะ
ดูโพสเลยเหรอ
ใช่ค่ะ หนู หนูโพสต์ตอนตีหนึ่งกว่าๆ เป็นตอนที่เพิ่งเล่นเสร็จค่ะ ด้วยการโพสต์ไม่ใช่ด้วยอารมณ์โกรธหรือว่าด้วยอารมณ์แบบว่าเหวี่ยงอะไรเลยนะคะ หนูโพสต์ด้วยความ เอ่อ ขอความเห็นใจกับนักดนตรีจริงๆว่าพื้นที่เนี่ยก็น้อยอยู่แล้ว แล้วก็สำคัญมากๆคือการให้เกียรติจิตใจกันและกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตัดสินใจนานไหมคะกับการโพสต์ร่ายยาวอันนั้น
เอ่อก็ ก็ ก็ ก็มีการเขียนไว้ประมาณหนึ่ง แบบตอนลงจากเวทีก็ ก็เริ่มพิมพ์ไว้ค่ะ แต่ว่าการพิมพ์เนี่ยหนูไม่อยากให้มัน เอ่อ เป็นสองแง่สองง่ามหรือพาดพิงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้อยากทำให้ตัวเอง แล้วก็รวมถึงค่ายเสียภาพลักษณ์ใดๆด้วย แต่ว่าเป็นการอยากขอร้องอะไรบางอย่าง ซึ่งหนูก็คิดว่าหนูอาจจะมี หนูอาจจะมีคนติดตามอยู่ระดับหนึ่ง ซึ่งคนติดตามเหล่านั้นอาจจะได้รับรู้ไม่มากก็น้อยว่าสิ่งที่หนูต้องการมันคือสิ่งที่หนูอยากทำให้นักดนตรีเนี่ยได้รับเกียรติมากขึ้นค่ะ
หลังจากโพสต์ไปแล้วเห็นคอมเมนต์แบบเข้ามาคอมเมนต์บ้างไหมคะ?
ค่ะ ก็จริงๆทุกคนก็แบบเป็นแนวให้กำลังใจกันค่ะ หนูก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ จริงๆ จริงๆกำลังใจนั้นหนูก็ขอรับมันไว้ แต่หนูก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจกับพี่ๆนักดนตรีคนอื่นๆด้วยค่ะ ไม่ว่าใครก็ตามที่คนที่ยังไม่เจอเขาอาจจะกำลังจะเจอกับความเสี่ยงนี้ก็ได้ค่ะ หนูไม่อยากให้อาชีพ อาชีพนี้เป็นความเสี่ยง ใช่ แต่หนูเชื่อว่าใดๆก็ตามคือ คนที่ไปฟังดนตรีเนี่ยไปด้วยความพร้อมที่จะฟังเถอะค่ะ ใช่
โอเค
แต่ว่าช่วงนี้งานเยอะมากเลยมันเออดูแลตัวเองไงบ้างคะแบบงานอีเวนต์หนูว่ามันไม่ใช่แค่ในผับไงห้างเฮิ่งอะไร
เป็นวันเว้นวันเลย อะไร
ไม่
เงี้ยเออ
อย่างเงี้ย
ไม่มีการดูแลตัวเองเกิดขึ้นค่ะ <chuckles>
หรอวันจันทร์ก็มีอีกอะไรเงี้ย
หนู หนูไม่ ช่วงนี้ก็เอาตรงก็คือไม่ค่อยได้นอนค่ะ <chuckles>
อ๋อเหรอ
ใช่ แต่ว่าจริงๆก็มันก็คิดเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยเยอะค่ะ แล้วก็ เอ่อ กว่าจะได้นอนเนี่ยมันก็ดึกมากจนถึงเช้าวันถัดไปที่เราต้องตื่นแล้วอย่างงี้ค่ะ
อ่า
ก็เลยเวลานอนก็เลยน้อยมากๆนิดนึงช่วงนี้ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวเจอกันวันจันทร์เนาะ
ใช่
เอาวันจันทร์
เอา
เจอกันอะไรอ่ะ
เจอกันวันจันทร์อีกรอบหนึ่ง
งานพรีเซนเตอร์ไงลูกพรีเซนเตอร์เอสปะ
อ๋อเหรอคะ
หนูหนูจำไม่ได้
ใช่
แต่พวกพี่มีหมายมาแล้วไงโอ้
<chuckles> โอเค
บา balance ตัวเองกับการทำงานยังไงบ้างเพราะว่าเวลาทำเพลงก็ต้องมีเนาะแล้วก็เวลาออกโชว์ก็ต้องออกเพราะมันเยอะเหมือนกันในสัปดาห์หนึ่งอะนะคะ
ค่ะ ตอนนี้หนูก็ อันจริงๆหนูยอมรับนะคะว่าช่วงนี้ เอ่อ เป็นตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วเลยค่ะ เป็นช่วงที่สำหรับหนูนะจริงๆหนักเกินไป แต่ว่าถามว่าค่ายบังคับไหมไม่ใช่นะคะ หนูบังคับตัวเอง หนูรู้สึกว่าตอนนี้มันถึงช่วงเวลาอะไรบางอย่างที่หนูยังมีศักยภาพที่ที่จะร้องจะเดินจะทำอะไรอยู่ ก็หนูได้ลองทำงานหนักๆแล้ว จริงๆหนูก็ชอบทำงานนะ หนูรู้สึกว่าหนูรู้สึกว่าถ้าคนเราจะเสียชีวิตเนี่ยหนูอยากตายเพราะทำงานแล้วก็เออตายเลย
เอาจริงนะเนี่ย
มันรู้สึกว่ามันรู้สึกว่ามันมันสมเหตุสมผลที่คนคนบ้างานคนหนึ่งจะอยู่ในงานตลอดไป ตอนนี้รู้สึกว่า
แล้ว
enjoy กับการทำงานค่ะ แล้วก็ไม่รู้สึกเหนื่อยด้วย แต่ว่า
จัดเวลาไปทำเพลงจัดเวลาไปทำเพลงยังไงเพราะว่ามันหนูบอกว่าแต่ละเพลงของหนูมันยากเหมือนกันเพราะขั้นตอนมันละเอียด
สุดๆ ก็ทำตลอดเวลาพกพกคอมไปค่ะ พกพกไมค์ไป พกฉากกั้นอัดไป พก stand ไปค่ะ พก interface คือพกทุกอย่าง
สู้มาก
ใช่
หรอ
ใช่ค่ะ
คือถ้าปิ๊งไอเดียตอนไหนบนรถตู้หนูก็เขียนเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ก็จะก็อาจจะร่างร่างเพลงไว้ก่อน แล้วก็หลังจากวันที่เราแอบว่างสักนิดนึงจากการทำงาน เราก็จะกลับไปอัดที่บ้านจริงจังค่ะ
ค่ะแต่ว่า
ใช่
ก็ได้หลายเพลงแล้วตอนนี้
ก็ได้หลายเพลงแต่ก็ยังไม่ได้เรื่องสักเพลงค่ะ
นอนรถตู้อย่างนี้บอก
อะไรนะคะ
เพลงแบบฉันนอนบนรถตู้อะไรอย่างเงี้ย
มันก็มันก็ใกล้เคียง
แซวเล่นแซวเล่น
ใช้ชีวิตบนรถตู้ของจริงค่ะ
<laughs>
เออ
ค่ายค่ายเขากำหนดล็อกไหมคะว่าเพลงหน้าจะต้องเป็นเมื่อไหร่อะไรหรือแล้วแต่หนูเลย
ถ้าค่ายสามารถกำหนดเราได้หนูเนี่ยแหละค่ะเป็นค่าย
เออ
<laughs> สงสาร
เออ
อ่าจริงๆจริงๆก็มีการประชุมประชุมกับทางค่ายไว้บ้างค่ะว่า
ตามใจฉัน
plan กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ แล้วก็แล้วก็ต่างคนต่างมีไอเดียอะไรก็แชร์แชร์กันค่ะ ตอนนี้ก็มี plan ไว้อยู่แต่ว่าหนูก็ลืมลืมไปแล้วล่ะค่ะ ตอนเนี้ย มันแบบอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
แต่ปีนี้ได้เห็นแน่นอนหลายเพลงหลายเลย ปีเนี้ย
หนูไม่รู้เลยอ่ะ หนูไม่รู้เลยอ่ะ คือหนูรู้แหละแต่หนูไม่รู้
เออ
เออเลิศค่ะแต่ว่าก็
อ่ะถามเลยค่ะ ถามเลยค่ะมาทั้งทีเอาถามเลยค่ะ
อา
เออแต่ว่าอ่ะหมดแล้วไหม
เอาหมดแล้วเหรอ
เออไม่ก็วันจันทร์ก็เจออยู่
อ๋อไม่ถาม
วันจันทร์วันจันทร์
ขยันเจอ
อ่า
สื่อฉันขยันเจอ
เจอ
โอเค
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดหนึ่งนะ พี่จะปกอย่างนี้หน่อยมันผมมันเปียกไปหมด
ปังลูกสาวปัง งานแน่น everyday
เหงื่อเวอร์
เอาอันนี้ออกหน่อยนะคะ